ทุกคนไปภารกิจปล่อยปลากัน วันนี้ไม่มีหนวดนะครับ วันนี้มาธรรมดา เดี๋ยวมาดูว่าเราเอาตัวไหนมาดูเร็วเร็ว วันนี้วันที่ห้า วันราหูย้ายนะครับ สำหรับท่านไหนที่ ปล่อยปลาร่วมกันไป วันนี้หนึ่งตัวหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ที่เขาโอเคครับใส่ได้เลย ไป ปลาไหล ทั้งหมดเป็นสองร้อยสิบบาทนะครับใครอยากร่วมด้วยกันปะ ปล่อยปลาที่วัดพรหมรังสีนะคะพิกัดดอนเมืองนี่ ไหนที่อยากให้พี่หมอพามามูนะพี่หมอส่วนใหญ่จะพามาปล่อยปลานะครับไปเราไปปล่อยปลากันน้ำอยู่ฝั่งนู้นแต่น้ำมันพร่องไปเยอะงั้นเราลงทางนี้ดีกว่าค่อยๆลงนะครับกับนี่ เขาไว้ก่อนนะขออนุญาตแกะก่อนนะนี่ พี่ๆน้องๆปลาพี่เคยมาปล่อย ไปร้อยตัวแล้วมั้ง แกะก่อนนะ ในวันพระราหูย้ายนะครับช่อนเอ้ย ปลาช่อนตัวนี้ พี่หมอเห็นเขามองหน้าพอลูบหัวไปปุ๊บกระโดดรุ่งว่ายหนีใหญ่เลย ก็ถือว่าบุญสัมพันธ์นะขอให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะ ขอให้ชีวิตหลังจากนี้ เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีด้วยเถิดสาธุ ไปลูกไป ไปลูกไป ไปนะคนเก่งไป ไม่ต้องกลัวลูก ไม่ต้องกลัวพี่มาช่วยแล้วไปไปคนเก่งไป บ๊ายบายนะ ไปลูกไป หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหลังจากนี้หนูต้องดูแลตัวเองนะลูก รู้ไหม ดูแลตัวเอง นะพี่ช่วยมาเท่านี้แล้ว ที่เหลืออยู่ที่หนูนะ ไปลูกไปภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลัง ลาคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุ ภาวนาสัทธาโสทีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุ ภาวนาสัทธาโสทีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุ ภาวนาสัทธาโสทีภวันตุเตไปลูกไป หนูรู้อยู่แล้วลูกนี่เป็นแหล่งน้ำแล้วหนูรอดแล้วไปคนเก่งนะ
ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดแต่ว่าข้ายังคงเหมือนเดิมคิดถึงจะอยู่ในใจยาม ฐติกาญยังคือและคลานเข้ามาคราใด ใจพะวงยังคงคอยห่วงว่าเจ้าจะเป็น
ปลาช่อน
อย่างไร
จริงๆอยากได้คู่ปลาช่อน
ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด
ติด
ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนาน
เมมมันเต็มนะก็เลย
เพียงใด
ได้เห็นปลาไหลนิดนึง ไม่เป็นไร เรียบร้อยแล้วกับภารกิจวันที่ห้านะครับ พระราหูย้าย อนุโมทนาสาธุกับการปล่อยปลาครั้งนี้นะครับ แล้วเจอกันกับการปล่อยปลาครั้งหน้ากับพี่หมอแม่มดออนไลน์ สุขสมหวังสมปรารถนานะครับ บาย